สวัสดีครับ FC EP 4เลยนะครับ ก็มาถึงรามอินทรานะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นสถานีก็เดี๋ยวนะ ดูป้ายก่อนรถไฟฟ้าสายสีชมพู เคยนั่งนะ ช่วงที่เอารถไปเข้าซ่อมอู่นะครับรถตอนที่รถเฉี่ยวชน เคยนั่งใช้บริการตั้งแต่สถานีมีนบุรี ตลาดมีนบุรีมาถึง สถานีนู่นเลยนะครับ ปลายทางที่ศูนย์ราชการนนทบุรี ตอนนั้นไปศาล บอกว่าสถานีมายาลาบ FC พอเราเลี้ยวมาจาก เมื่อกี้เลี้ยวมาจากลาดพร้าวนะครับ ตัดเข้ามายังรามอินทราก็จะเจอสถานีแรกคือสถานีมายาลาบนะครับ เห็นไหมครับ สายสีชมพู สถานีมายาลาบ ก็จะมี ที่กลับรถมีรถกลับรถเยอะนะตรงนี้นี่เห็นไหมครับ กลับรถกลับรถกลับรถให้เขากลับรถก่อน โอเค มายาลาบเสร็จแล้วก็จะไปน่าจะกม10กม4อะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจ FC เลยมายาลาบไปก่อนที่จะถึงลาดปลาเค้านะครับ หรือเปล่าหรือจำสับสนนะครับ FC เพราะว่าไม่ได้นั่งนานแล้วนะ นี่เลนขวาสุดบรรยากาศสวยงามนะครับ EP 4นะครับ สถานีอะไรเอ่ยตรงนี้ เลยสะพานลอยนี้ไปก็จะเป็นสถานีน่าจะเป็นกมเดี๋ยวนะ จริงๆด้วยกม4รามอินทรากม4นะครับเดาถูกนะครับ FC ไม่นั่งนานแต่ก็เดาถูก สถานีรามอินทรากม4เสร็จปุ๊บก็จะไปสถานีลาดปลาเค้าก่อนที่จะไปรามอินทรา3ซอย3นะครับ นี่เห็นไหมครับรถ เห็นขบวนรถไหมครับกำลังจะเลื่อนไปเข้าลาดปลาเค้านะครับสถานีลาดปลาเค้า รถก็ติดแงกแล้วนะครับ FC เห็นไหมครับ ป้ายหาเสียงโอ้โหถนนรามอินทราก็ไม่เบาเหมือนกันนะ ถนนเส้นหลักคนผ่านแค่ว่าสัญจรเยอะนะครับ eye contact หรือสายตาคนก็ จะหันไปมองซ้ายมองขวาก็จะเห็นป้ายนะครับ เห็นไหมผู้สมัคร ไทยหายจน ยุ่นทำได้ พรรคเพื่อไทย <laughs> สายัน แล้วก็เบอร์49พรรคไหนไม่แน่ใจ ภูมิใจไทยก็อนุทินเบอร์37จะเป็น พรรคนะครับประชาธิปัตย์นี่เบอร์27นะถ้าเป็นพรรค จำแม่นเลยตอนที่คุณอภิสิทธิ์บอกว่า ตรงกับวัน ที่เขา วันที่เป็นนายกครั้งคนที่27แล้วก็ เหมือนเป็นวันเกิดหรืออะไรสักอย่างอ่ะ ก็ได้เบอร์27ส่วนพรรค <coughs> เพื่อไทยเบอร์พรรคคือเบอร์9เนาะได้เลขสวย ตัวนี้ก็ <coughs> กำลังรอ <coughs> รถกลับรถ อ๋อกลับเลนนู้นด้วยเหรอ กลับ2เลนตอนแรกนึกว่ากลับเลนเดียวถึงว่ารถติด จริงๆมัน มาเลนเดียวได้นะนี่วิ่ง2กลับ2เลนเลยงง เช้านี้นะครับที่รามอินทรานะครับก่อนที่โอ้รถมาแล้วครับฝั่งเลนนู้นนะครับ กำลังเข้าสถานีรามอินทรากม.4ตัวนี้ก็บิ๊กซีเอ็กตร้าตรงลาดปลาเค้านะครับบิ๊กซีเห็นไหมครับ ข้างหน้านะ เพื่อนๆที่เคยร่วมงาน บริษัท LPN สมัยก่อนเนาะบางท่านก็กลับไปใช้ชีวิตต่างจังหวัดไปทำงานอยู่ที่ภูมิลำเนา ไม่ได้อยู่กรุงเทพแล้วก็ ยังคิดถึงเพื่อนๆหลายท่านนะครับบางท่านก็เกษียณไปใช้ชีวิต slow life ต่างจังหวัดก็มีนะครับ <coughs> ไม่ต้องมาดิ้นรนในเมืองใหญ่ <coughs> แต่บางท่านก็มีโอกาสมีอะไรก็ ทำงานก็ค่อยแค่ไปนะครับทำงาน หาเลี้ยงชีพใน วัยเรียกว่าวัยเกษียณ ก็มีหลายท่านนะครับ <coughs> อย่างคนที่มีวิชาชีพติดตัวไม่ว่าจะเป็นนักบัญชีนักกฎหมายก็สามารถเป็น ทนายความนะครับในบั้นปลายชีวิตได้ <coughs> รับตรวจสอบ บัญชีรับทำบัญชีหรือรับ ว่าความคดี ทั่วไปนะครับ คนที่ จบนิติศาสตร์บัณฑิตแล้วได้ลายเส้นได้ตั๋วทนายนะครับแล้วก็ สามารถที่จะ มีประสบการณ์ในการทำคดีก็รับคดีทำนะครับ คดีเล็กๆน้อยๆคดีใหญ่ทำได้หมดนะครับ FC ถ้าเรามีความตั้งใจมีความพยายามนะครับเพราะว่าการสืบพยานมันไม่ต่างกัน เพียงแต่ว่าเราต้องเตรียมเอกสารเยอะขึ้นหน่อยนั่นเองนะครับแล้วก็ ดูข้อกฎหมายให้เข้า กับร่างฟ้องนะครับ เราประยุกต์ร่างฟ้องได้นะครับ มันไม่ได้ยากนะครับ เพราะว่าเราจะให้ศาลสั่งอะไร เราก็ต้องเสนอศาล ไปตามความประสงค์ของเรานะครับสีต้องการบังคับสิทธิ์อะไร เราก็ต้องให้ศาล แจ้งศาลหรือขอท้ายฟ้องนะครับ ให้ศาลสั่งให้ทำอะไร คดีแพ่ง <coughs> ศาลจะสั่งเองไม่ได้ ไม่เหมือนคดีอาญา คดีอาญาศาลจะพิจารณาพยานหลักฐานอะไรต่างๆ ถ้ามัน เกี่ยวเนื่องกันหรือถ้ามัน ไม่ใช่สาระสำคัญอะไรศาลก็จะพิจารณาให้นะครับ ปรับบทข้อกฎหมายให้เองได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง บรรยายมาในฟ้องก็ได้นะครับ นี่คือคดีอาญาแต่คดีแพ่งไม่ได้นะ คดีแพ่งต้องระบุชัดเจนว่าขออะไรมาในท้ายฟ้องศาลถึงจะพิพากษาให้มันต่างกันตรงนี้นะครับ นี่เรามาถึงสถานีลาดปลา จะเข้าจะข้ามลาดปลาเค้าไปแล้วนะครับพี่ เลยสถานีลาดปลาเค้ามาเราติดแงกเลยขึ้นสะพานข้ามลาดปลาเค้านะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ 8:21 แต่รถติด บางท่านเขาบอกว่าหลีกเลี่ยงการจราจรโดยการสัญจรรถไฟฟ้า มันสามารถกำหนดเวลาได้คนที่ทำงาน ย่านแจ้งวัฒนะศูนย์ราชการส่วนใหญ่นะจะนั่งรถไฟฟ้าเจ้าที่มันสะดวก เช่นอาจจะมาเช่าบ้านอยู่บริเวณนี้นะครับติดถนนสายสีชมพู นะครับเช่าคอนโดเช่าอะไรอยู่ เดินทางสะดวกนะครับไม่จำเป็นต้องใช้รถยนต์ประหยัดด้วย เนี่ยเราสามารถ manage หรือกำหนดเวลาบริหารเวลาได้ว่า ตื่นกี่โมง จะขึ้นรถกี่โมงถึงกี่โมงเราสามารถกำหนดได้นะ แต่ถ้า ใช้รถยนต์ไม่สามารถที่จะการันตีได้ว่า จะถึงตามเป้าหมายถึงกำหนดเวลาที่เราตั้งใจไว้ไหมเพราะว่า มันขึ้นอยู่กับสภาพการจราจรบางวันก็ติดบางวันก็ไม่ติด บางวันโคตรโคตรติด ใช้ <coughs> คำว่าโคตรติดนะครับ นี่เรามาถึง ข้ามแยกแล้วนะครับ EP 4 เช้านี้ที่ลาดปลาเค้ารามอินทรา เป็นถนนยกระดับข้ามแยกนะครับ ลงไปซ้ายมือนี้ก็จะเป็นสถาเวทีมวยลุมพินีนะครับซึ่งย้ายมาจาก สวนลุมพินีเมื่อหลายปีก่อนนะครับ สวนลุมพินีสมัย ที่อาทำงานที่บ่อนไก่โหเลิกงานนี้ คลาคล่ำไปด้วยแฟนมวยนะไปหน้าเวทีเต็มเลย เหมือนมีมนต์เสน่ห์มีคลาสสิกอย่างหนึ่งนะที่สมัยก่อน แต่พอย้ายมา เวทีลุมพินีตรงนี้มันคล้ายๆกับว่ามันไม่ได้คลาสสิกแล้วมันไม่ modern มัน modern ขึ้นนะ modern ขึ้นมันไม่ได้คลาสสิกเหมือนสมัยก่อน เนี่ยเรากำลังจะลงสะพานข้าม แยกลาดปลาเค้านะครับ ก็โอ้โหมีเครื่องบินด้วยติดสนามบินนะ FC เลยไปก็จะเป็น ขึ้นลงเกาะสนามบินดอนเมืองนะ เห็นไหมเครื่องบินบินเหนือท้องฟ้าไปลำหนึ่งเมื่อกี้ เนี่ยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสีชมพู FC ไปแล้ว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 ที่แอดบอกว่า จอดรถทิ้งไว้บ้านนั่งรถไฟฟ้าไปทำงานสะดวกกว่านะครับ ก็ไปได้เชื่อมไปหลายเส้นทางนะไม่ใช่แค่ไปสายสีชมพูนะครับ เชื่อมตรงนี้เขาเรียกว่า ตรงวัดพระศรีก็คือขึ้นไป BTS สายสีน้ำเงินไปคูคตลำลูกกาไปทาง เซ็นทรัลลาดพร้าวไปทางนู่นเลยไปทางพญาไทได้หมดไปทางเชื่อมต่อไปตลอดสาย มันสะดวกสบายบางท่านเลือกใช้บริการรถไฟฟ้านะ ตอนที่แอดเอารถซ่อมโอ้โหขบวนหนึ่งขบวนหนึ่งไม่ใช่น้อยๆนะ คนอัดแน่นเลยนะยิ่ง นักเรียนนักศึกษาที่ ย่านนี้นะครับส่วนใหญ่เลย ใช้รถไฟฟ้าสายสีชมพูบอกเลยนะครับนักเรียน ประหยัดเวลาแล้วก็ผู้ปกครองก็ไม่ต้องไปกังวลไปต้องไปส่งเหมือนสมัยก่อนผู้ปกครองก็สามารถไปทำกิจการอย่างอื่นได้เช่นไป ทำงานตรงเวลาไม่ต้องพะวงกับลูกนะครับ นี่เห็นไหมครับลงมาปุ๊บเจอป้ายช้าง ก็คือสนามมวยลุมพินีซ้ายมือเห็นไหมครับ ลุมพินี เป็นเวทีมวยลุมพินีนะครับ จะเปิดในช่วงเย็นๆช่วงบ่ายๆเพราะว่าตอนเช้า ประตูปิดอยู่ ตรงนี้ก็เรียกว่ารามอินทราซอย 2/1 นะครับตรง เวทีมวยลุมพินีเนาะ รามอินทรา 2/1 โอเคนะครับ EP นี้เกิน 11 นาทีแล้วนะ EP 4 ไว้เจอกัน EP ต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมบางท่านก็ เดินทางปลอดภัยถึงที่ทำงานบางท่านก็อยู่ระหว่างการเดินทางเพราะบางท่านอาจจะเข้างานต่างกันนะ บางท่านเข้า 9 โมงบางท่านเข้า 10 โมงบางท่านไม่มีกำหนดเวลาเข้าตอนไหนก็ได้ คือถ้าระดับผู้บริหารระดับ manager ก็อาจจะไม่ได้กำหนดเวลาแต่ว่าต้องบริหารงานให้ ตรงตามที่ได้รับมอบหมายนะครับครบถ้วน โอเคนะครับสวัสดีครับ